ความเดิมตอนที่แล้ว
อะไรอ่ะ มียันอะไรเนี่ย มันจะเป็นตัวตนยันจังอีกฝั่งหนึ่งของเราที่โดนขังไว้อะไรเงี้ย <laughs> แล้วนี้เราเป็นมาล่าไงเลยเป็นอย่างที่เห็นในนี้นะผม
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับเสียงครับหัวผมนิวสูบ game Yandere Simulator นะครับผมใน mod ตรงตัว Mara Sad Existence นั่นเองนะครับผมเราที่จะทำการมาเก็บ secret ending นั่นเองนะที่ผมพลาดไปเขาแล้ว ก็คือผมอยากข้อมูลใน game เพิ่มเติมจากตัวไฟล์ Notepad ที่เขาใส่ไว้ใน game นั่นเองนะผมก็พอทราบเพิ่มเติมหลายอย่างนั่นเองนะเช่นผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมบ้างแต่ว่าเขาบอกให้ลองดูนั่นเองก็เดี๋ยวลองนิดนึงก็ได้เผื่อจะได้น่าสนใจนะผม โอเคเนี่ยมีคนนี้เพิ่มมาใหม่คนหนึ่งโอ้ ข้างหน้าเมื่อกี้ใครไม่รู้นะโอเคจู่ก็มา โอเค เท่าที่ดูจากฉากเริ่มก็ เหมือนเดิมนะโอเคอุ้ยมุมกล้องมุมกล้องไปนะโอเคฉากเริ่มรอบนี้รู้สึกว่าที่เปลี่ยนไปคือเห็นโอเคฉากเริ่มรอบนี้เห็นชัดเจนที่เปลี่ยนไปก็คือไม่มีไอ้นั่นนะไม่มีตัว อินฟอร์จังแล้วนั่นเองนะผมด้วย อุ้ย มาค้นหาแถวนี้ทำไมกันแน่เนี่ย เฮ้ อะไรอะ โชคร้ายที่ทำลายนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับต้นเชอร์รี่ อะไรวะน่ะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ลืมเรื่องปริศนานี้ไปก่อนนะ ทำลาย character ตอนนี้ไม่สุกเลยนะหา คือปริศนานี่หมายถึงไอ้นี่ใช่ไหม นี่คืออะไรอ่ะผมใครเลยนะ มันเป็นก้อนผมนะสักอย่างหนึ่งนะเนี่ย <laughs> เส้นเส้นบางอย่าง แต่เราดูในก็ไม่มีอะไรนะโอเคแต่เราเราเห็นเส้นบางอย่างงอกมาได้ฉากนี้โหมดทั่วไปไม่มีนะครับผมมีแต่ฉากใน mission mode ด้วย <laughs> แปลกๆนะโอเค ก่อนอื่นทำลายที่ผมทราบมาไอฉากตรงตรงเนี้ยที่เริ่มต้นที่เห็นตัวละครเราคาบบุหรี่ถือแว่นตานะผมเป็นหนึ่งในสิ่งที่ บอกใบ้เราเรื่องของเหตุผลที่ทำไมมาร่าถึงเกลียดโอสนารอบนี้นะผมเขาบอกว่าในช่วงก่อนเบรกไอพักร้อนระยะยาวอ่ะก็คือโอสนากับมาร่าอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันก่อน และมันโอสนาถ่ายวิดีโอมาร่าตอนทำท่านี้ไว้ในนะผมซึ่งท่านี้เป็นมุกที่ล้อเลียนเฉยๆที่เอาไว้เล่นขำๆในนะผมที่มาร่าทำไปแต่โอสนาเอาภาพที่มาร่าทำอย่างเงี้ยไป อัพลงในเน็ตแล้วก็ทำให้ชื่อเสียงของมาร่ามีปัญหานั่นเองนะครับผมอันนี้ผมทราบมาเพิ่มเติมนั่นเองโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปรับกราฟิกแป๊บนึงนะผมต้องปรับทุกรอบเลย เวลาเข้าใหม่อ่ะให้ดูมีเงาเหมือนเดิมนะโอเคนั่นเองนะผมคือจะมีกฎทีในเกมด้วยนะผมในการทำท่านี้ได้เนี่ยเป็นท่านี้ไหมอืมเราใส่แว่นตากันแดดสีชมพูฟุ้งฟริ้งถือบุหรี่นั่นเองนะผมที่ว่าเนี่ย ถ่ายวิดีโอคือทำท่าเงี้ยเสร็จแล้วถ่ายวิดีโอไว้แล้วเอาอัพโหลดก็ทำให้ชื่อเสียงของอุ้ยปาแว่นตาเฉยเลยของมารามีปัญหาเองนะผมก็เลยคิดจะแก้แค้นแต่พอมาถึงช่วงเปิดเทอมเนี่ยช่วงเนี้ยก็คือทำเป็นว่าแทรกเป็นว่าตัวเองมีมิตรภาพที่ดีกับโอสนะแล้วก็ ประมาณว่าจะ หาโอกาสที่จะแก้แค้นเองนะผมด้วยกันก็ว่าไปมันนี่คือเกมนี้เหมือนคล้ายๆใครเคยดูมิสเตอร์ควีนนะผม <laughs> ละครซีรีส์เกาหลีช่วงนี้ที่ผ่านมาคืออารมณ์เหมือนกับว่ายันจังมาอยู่ในร่างมาลาเฉยเลยเนี่ยนะผมแล้วก็กลายว่ายันจังก็งงว่าอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นดูกับโลกตัวเองไม่ได้อยู่ไทม์ไลน์นี้ที่มีรุ่นพี่เหมือนกันนะผมแต่ว่าแค่สถานการณ์เปลี่ยนไปนั่นเองนะผมตอนนี้ก็เลยต้องหาที่กลับไปโลกเดิมนั่นเองนะผมคือเข้าใจในเนื้อหาที่เราเข้าใจใน part แรกอะใกล้เคียงนะผมแต่แค่รายละเอียดยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นั่นเองนะผมซึ่งผมคิดว่าเป็นไปได้ว่าอาจต้องใช้เบตตี้บางส่วนนะผมก็เดี๋ยวดูข้อมูลทีนึงของเบตตี้นะโอเคที่เราทราบมาคือเบตตี้เหมือนตัวละครที่เป็นเพื่อนเราแล้วคือสามารถจะคุยแล้วก็พาไหนก็ได้นั่นเองนะผมต้นไฟนกแผ่นมันจะพูดถึงเรื่องการลักพาตัวได้นั่นเองนะผมผมจะลองลักพาตัวดูด้วยนะครับผมและที่ผมคิดว่าน่าจะสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไอ้ห้องลึกลับนะผมนั่นเองนะที่ผมเดาว่าต้องมีบางอย่างแน่ๆนะผมรู้สึกได้เพราะว่าไอ้ฉากเริ่มต้นผมดูทีหนึ่งมันมีฉากไอ้พวกเทียนกับปีศาจนะผมเลยคิดว่าถ้าเราใช้ ritual knife ในนะผมมีดพิธีกรรมอ่ะแล้วเสียบเข้าไปแล้วไปวับดูข้างบนไอ้มิติปีศาจอาจจะมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปเพิ่มเติมได้เองนะผมต้องต้องหาเหยื่อด้วยแล้วก็ต้อง ให้แนบเนียนใช่ไหมผมไม่รู้ต้องฆ่าใครดีผมจะฆ่าเบตตี้ดีไหม ไม่ค่อยชัวร์ถ้าเกิดฆ่าเบตตี้ไปมันอาจจะ ทำให้ทำอะไรมีปัญหาได้แต่อาจจะลองฆ่าเบตตี้ดูนั่นเองนะผมด้วยผมตัวผมคิดว่าน่าจะเข้าซานด้วยมีดนะผมว่าให้ผมเดาเพราะว่าเราไม่ควรฆ่าเบตตี้เนาะใช่ไหมเบตตี้คนเป็นคนลักพาตัวไม่ก็ผมไม่ค่อยชัวร์เบตตี้ลักพาตัวที่ว่าเนี่ยเราควรเอาเบตตี้ไปเป็นแนวไหนกันแน่แบบว่าหรือลองฆ่าก่อนแล้วไปดูมิติความมืดดีไหมว่ามันได้ไหมก่อนอื่นลองนะผมลองดูว่าเรา follow me ได้จริงไหมนะโอเคนั่นเองนะผมนี่ไงได้นะโอเคไม่ต้องอันนี้ไม่ได้ทำไอ้ไปผูกมิตรตัวละครเลยนะผมมันบังคับให้ทำได้เอง ก็คือได้เลยทันทีนั้นเราไปลากไปหาห้องใหม่แล้วกันนะผม เดี๋ยวลองดูด้วยว่าห้องน้ำได้ไหมด้วยในฐานะที่เป็นเพื่อนสนิทนะผมอาจจะเข้าห้องน้ำได้แบบง่ายๆเนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหานะผมในการโอเคไม่ได้ว่ะเพื่อนไง อันนั้นก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแกโอเคเอานี้ผมมาเป็นห้องใหม่กันนะผมห้องนี้ห้องปีศาจนั่นเองนะผมอยู่ตรงเนี้ยน่าจะซ่อนค่าได้ง่ายๆแล้วก็อ่าขอแทงกันรอบนึงนะโอเคหนูเบตตี้ลูกเป็นเพื่อนไม่รู้อะไรเลยไม่ได้นะ <laughs> ประตูซ้ายแล้วก็แนบเนียนโอเคที่เหลือก็จะว่าไปผมยังไม่ได้ลองอันนี้นะผมอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าดูว่าเปลี่ยนได้ไหมด้วยนั่นเองนะครับผมมันเป็นชุดเสื้อผ้าที่แบบว่าดีไซน์ใหม่เขาอาจจะถอดแล้วมีบั๊กก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นคงยันจังเหมือนเดิมก็ได้นะโอเคลองดูดิเปิดปั๊บใส่ผ้าเช็ดตัวนะครับผมเรียบร้อยชุดเอา ชุดเดิมนะโอเคถ้าเกิดเราออกไปไม่ได้นะโอเคแต่งตัวก่อนสุดก็คือโมเดลมันมี fix โมเดลนี้นะผมไม่มีแบบว่าใส่โมเดลทั่วไป พอเปลี่ยนทรงผมแล้วเปลี่ยนทุกอย่างนะผม body ร่างกายเปลี่ยนไปผมว่าเนอะก็เลยต้องกันไม่ให้มี bug นั่นเองนะผมนั่นแหละนะ โอเคเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าที่มีแล้วก็เอาชุดนี้ไปซักผ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเอามีดเมื่อกี้ไปลองดูไปท่องโลกปีศาจดูว่าเป็นไงกันแน่แล้วกันนะผมอ่ะก็เดี๋ยวเราลองเอานี้ใส่ไปดูนะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม คือ โอเคอุ้ยหัวหายผมหายนะครับผม โอเคนี่ไงแม่เทียนอุ้ยอู้อู้ my god โอเคผมเชื่อว่ามิติ มิติ Dark Realm ที่เปลี่ยนไปนะโอเคน้อยที่ชัวร์คือตัวนี้ตัวใหม่แน่ๆคิดว่าใช่ตัวอื่นน่าจะเหมือนเดิมนะโอเคอุ้ยน่ากลัว น่ากลัวชิบหายเลยเดี๋ยวนะโหสวัสดีแก ผมไป <laughs> ผีแมงมุมอันนี้ก็ succubus ใหม่นะโอเคอันนี้จะมีแล้วนะผม ผมคิดว่าตัวนี้ตัวใหม่ใช่ไหมผมไม่ค่อยชัวร์แต่ผมไม่คุ้นกับตัวนี้เลยนะผม ลองคุยดิ
Ah,
อ่า
we meet at last.
ในสุดเราได้เจอกันแล้วอ่า
I am
ฉัน
quite familiar with your work.
คุ้นเคยกับงานของเธอนะรู้ไหม
You have been
เพราะเธอให้อาหารฉันได้ดีมากเลยก็คือรู้สึกว่าเป็นการ
feeding me well.
ฆ่าแล้วก็สังเวยน่าจะใช่ของมานะผม
You know,
รู้อะไรไหม
I was supposed to make my debut before you did.
ฉันควรที่จะ เปิดตัวเดบิวต์ <laughs> บี เอฟ Forever ไม่ใช่ละ
You have caused a
ก่อนเธอนะรู้ไหม
delay.
แต่เธอทำให้ฉัน delay อ่ะคือเราทำอย่างทำให้ปีศาจตัวนี้เปิดตัวช้ากว่าปกติเหรอหาฮะ
No matter. In time,
แต่ช่างเถอะ ภายในเวลาไม่นาน
all will become acquainted with me.
เดี๋ยวฉันก็ได้เปิดตัวแล้วนะ
I will look forward to seeing how you choose to overcome your hardships in the future.
จะได้รอดูว่า เอ้ยนะมันท้าทำไม วะ จะเลือกทางเลือกในกันในอนาคตแน่ที่เธอจะได้เจออะ overcome your hardship in the future ปัญหาในอนาคตใช่ไหมที่ต้องได้เจอแล้วก็ดูว่าเราจะเลือกเรื่องไหนกันแน่ใช่ไหมฮึม โอเคน่ากลัวเอ้า เดี๋ยวนะเห็นเห็นเลือดเหรอ โน่นะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะคือ เอ่อใครเห็นอะไรวะ โอเคผมหายไปแล้วนะผม ตรงนี้น่าจะเป็นวิธีที่เราใบ้บอกวิธีเรานะโอเค เจออาวุธอ่ะนี่เหรอเดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ no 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 ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอกลูกโอเค ที่เขาบอกว่าไอ้ปุ่มนี้คือปุ่มทอนใช่ไหมพอกดนี้ไปแล้วมันจะเป็นท่าอย่างเงี้ยยาวๆเนาะคือเราไม่สามารถจะทำอย่างอื่นได้เลยคือแบบค้างท่า ดูดบุหรี่โอเคยาวๆแล้วก็เข้ามาแล้ว เราดูไม่แคร์สื่อเลยก็ตื้อเนาะดูดไปแล้วไงเนี่ย แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยเสียเวลาเปล่านะเธอจ๋าหัวแดง โอเคเกือบแล้ว
Wait,
เดี๋ยว
please.
ได้โปรดไม่นะ
No, I know I saw it.
เห็นจริงๆนะคะ แอบอยู่นี่ไงในมือเรา <laughs> ไม่เห็นหรอกโอเคเขาซะอ๋อคือเพิ่งรู้ว่ามีดติดเลือดแล้วมันเห็นด้วยเหรออ๋อก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นใช่ไหม หรือไม่เคยมีคนมาอยู่ห้องนี้วะ <laughs> ไม่แน่ใจนะโอเค อ๋อโอเคตัว skill T ตัวยูยูเมื่อกี้ที่ทำท่าเมื่อกี้เป็นตัวทำให้ทางขวาล่างอ่ะเปอร์เซ็นต์ของค่าสติเราอ่ะเพิ่มขึ้นรวดเร็วมากๆในหนมโดยที่ไม่ต้องหัวเราะอ๋อใช่ใช่ใช่ลองทิ้งนะผมว่าให้ชัวร์โอเคขออนุญาตฆ่าทุกคนจนกระทั่งเหลือประมาณสักเอ่อยี่สิบหรือศูนย์แล้วกันนะผมก็คือ ลดแต้มสถิติเราอ่ะรัวๆนั่นเองนะให้ล่าเหลือต่ำๆไว้ก่อนแล้วก็จะได้ดูผลลัพธ์ของการใช้ทีชัดเจนเองนะผมโอเคเราเรานี้ก็ได้ผมว่านะผมกดทีค้างจะเป็นตัวทำให้ทำท่านี่ไหมและสังเกตดูอ่าทางขวาล่างนะผมมันไม่เพิ่มเหรอโอเคไม่เพิ่มนะผมน่าจะต้องรอให้เนี่ยโอเคไหมแปดสิบห้าร้อยนั่นไงเอออย่างนี้ตัวนี้ทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้ท่าไอ้หัวเราะนี้นะผมการที่ทำให้มีปัญหาได้กดทีก็พอแล้วนั่นเองโอเคนะครับผมซึ่งเท่านั้นนี้จะเละแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต reset ใหม่แล้วกันนะครับผม โอเคมีเสียงใหม่ด้วย <laughs> ช่างเถอะปล่อยปล่อยไปนะผม โอเคเดี๋ยวนะเฮ้ย ให้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมรีวันใหม่ผมเจออีก ฮะคิบะคาวายโตะเอ๊ะเป็นตัวคนใหม่ของแค่ mod นี้ใช่ไหมมีคนใหม่คนหนึ่งด้วยนะผมผมก็ได้ยินว่ามันมีพูดถึงคิบะคนนี้โอเคอยู่พูดว่าทำนองว่าถ้าตัวละครนี้ตายคอนเสิร์ตที่จัดในเมืองจะหายไปด้วยอะไรเงี้ย แล้วผมเพิ่งเพิ่งเจอเดี๋ยวนี้ผมจะลองทำการเข้าตัวเบตตี้ดูนะผมแล้วก็เอาไปเข้าเอาชนะแล้วกันนะผมก็คือใช้วิธีการเอาตัวซีเอทีฟนี้ไปแต่ปัญหาคือต้องมีค่ากกนครบเอห้าสิบก่อนที่เราปั๊ม ขี้โกงไม่ได้นะหนุ่มมันกันไม่เราใช้ mod ใช้อีสเต็กแน่ๆแล้วก็ต้องไปทำวิธีปกติคือไปไล่ดูพวกพื้นที่ต่างๆในเกมที่แปะไอ ตัวหลักฟังได้แล้วเก็บแต้มเรื่อยๆแล้วกันนะผมเดี๋ยวขอตรงนี้เวลาสักครู่แล้วก็ต้องรวมถึงไอต้องไปเพิ่มค่า biology ด้วยนะผมในการทำให้ฉีดยาได้เนาะก็ต้องใช้เวลาสักสองสามวันกันที่ทำแล้วก็เดี๋ยวอาจจะดูว่าในเกมจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเราผ่านเวลาไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะผมเนี่ยไป set bug ตามพื้นที่ต่างๆนะผมเก็บแต้มบวกห้าเหรอวะ เป็นน้อยจังวะเดี๋ยวนะแต่ก่อนมันบวกเท่าไหร่นะบวกเอ่อสิบใช่ไหมนี่เหมือนโดน nerf แต้มมาเหลือบวกห้า น่าจะดีเกินไปนะโอเคโอเคได้เก็บแต้มจนกระทั่งถึงขั้นตอนนี้น่าจะได้เกินนะนะผมเนี่ยห้าหกแล้วโอเคโอเคเดี๋ยว ว่าจะค่อยวันหลังค่อยไปกันนะผมเดี๋ยวผมจะไปเข้าเรียนแล้วก็โดยการที่ใช้ skill อ่านหนังสือแล้วกันนะผมที่เรามีมาเดี๋ยวผมลองใช้ทิปปั๊ม study point นะผมดูว่าได้ผลไหมว่ากดรัวๆจนกระทั่งแบบว่าเวลาใกล้ใกล้จะเลิกเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะผมค่อยไปเข้าเรียนอะไรเงี้ยเนี่ยผ่านเวลาไปแล้วเก็บ study point อ่ะหนึ่ง อ่ะสองอ่ะสาม อ่ะสี่ อ่าฮะ ไม่รู้มันจะได้ ครบไหมนะผมหกโอเค เจ็ดมีคนมองนี่คือได้ แปดโอเค แปดแล้วกันนะ แต่ดูก่อนผมไม่ค่อยชัวร์ตอนนี้มา การที่มาสายอาจส่งผลให้ว่าแต้มนั้นไม่เยอะกว่าที่คิดไงผมเลยว่าจะ คำนวณดูแหละอันนี้ได้แปดแต้มพิเศษในนะผมถ้าเกิดเรามาตอนนี้ เป็นไงบ้างโอเคได้สิบเห็นไหมมันเหมือนกับว่าหักหักไปประมาณสามแต้มเพราะเราเข้าเรียนสายด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็ทำการอัดตรง biology นะผมถ้าเกิดอัดอย่างนี้เอ่อถ้าเกิดรอบเที่ยงผมไปทีนึงน่าจะ ถ้ารอบเที่ยงไปถ้ารอบถ้ารอบเที่ยงผมเข้าเวลาทีนึงอะถ้ารอบเที่ยงผมเข้าเวลาทีนึงอ่ะน่าจะถ้ารอบเที่ยงผมเข้าเวลาทีนึงอาจจะได้วันนี้เลยปะ <laughs> ไม่ก็พรุ่งนี้เองเนาะโอเคนี่แหละปึ๊บมา skip เวลา skip เวลาสองรอบแล้วกันมันนั้นจะไม่ได้ว่ะรอบบ่ายจะเรียนน้อยกว่ารอบเช้าด้วยเพราะงั้นผมจะ เอาคร่าวๆพอวันนี้เผลอๆอาจจะได้แต้มได้แค่หกได้ปะผมว่า นี่ห้าไงมันมันอ่าเวลามันเลยเกินไปทำให้แต้มเหลือน้อยนั่นเองนะผมอย่างนี้น่าจะโอเคแล้วผมว่าใช่ไหมโอเคงั้นกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปลงมือแล้วกันนะผม โอเคเที่ยวนี้ลงมือได้นะผมเดี๋ยวผมจะรอให้ตัวละครเขาผ่านไปแล้วก็ขโมย syringe มาปุ๊บอ่า โอเคเราจะ skip ไปตอนเที่ยงนะผมก็คือเรียน biology ให้ครบแต้มหนึ่งเซตจะได้สมัยจะใช้นี่ไงตัวไอยานอนหลับได้แน่นอนแล้วก็ไปหาเพื่อนเรานะโอเคเบตตี้มากับเขาหน่อย follow me please โอเคเบตตี้เชื่อใจเราทุกเงื่อนไขในนมถึงแม้เราจะทำตัวแปลกๆก็ตาม <laughs> เพราะงั้นแล้วสมัยจะลากได้เวลาลากก็เยอะสุดเนี่ยแม้แถบเวลาไอ้ข้างบนหัวนี่คือแทบลดเลยนะผมอยู่นานมาก คือ <laughs> เชื่อใจเราเต็มที่ไงเป็นเพื่อนติดเราเองนะผมก็เลยต้องไปไปกันคือน่าจะลากได้ประมาณสักห้าทีซ้ำผมว่าดูแต่แถบแล้วอ่ะ คนอื่นเจอแบบเหลือแค่ครึ่งเดียวผมว่านะเนี่ยอันนี้คือแบบยังไม่ลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำผมว่านะผม โอเคตามนั้นนะผมประตูปิดเช็คคนตามเช็ค biology เช็คเข็มฉีดยาเช็คแล้วก็ถือเรียบร้อยแล้วเช็คแล้วก็อืมเรียบร้อย นอนครับนอนนะลูก โอเคหลับสบายนะผมต้องไปผมยังไม่ลองกดทีใกล้เลยดูซิให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะโอเคมันซูมไม่ได้ไงเกมนี้อ่าเนี่ยอันนี้คือถือ lollipop เนอะหมายว่ากินหมดม้วนแล้วเนี่ย แล้วก็เสกแว่นมาเอาแว่นหายหน่อยแว่นอ่ะแว่นแว่นไม่มีเด้อ แว่นเราไปไหนอยู่ใกล้ไปไม่เห็นแว่นด้วยนะผมโอเคแว่นเป็นแบบของเอ่อนอกกายช่างมันเถอะนะผมปล่อยไปมันไปอ่ะลากเพื่อนไปลงหม้อไปครับผมปืบหลับให้สบายนะครับผม โอเคโอเคผมกลับบ้านวันแล้วก็ชมรมทำสวนก็ปิดตัวไปเพราะว่าลักพาตัว เพื่อนเรามาเองนะผมอ่ะมาไปดูว่าทรมานในห้องนี้เพื่อนเป็นไงบ้างสวัสดีเพื่อน จำเราได้ไหม ไม่เพื่อนเศร้าแล้วอ่ะเพื่อนจะเพิ่งเศร้าดิแกเพื่อนจะเพิ่งห่วงห่วงกันสิแกดูหน้าก่อน โอ เคบรรยากาศทรมานห้องเรียน
What are you doing?
นะผม
Don't come any closer! Stay away!
Stop! No!
โอเคฉากทรมานเหมือนเดิมเนอะตอนแรกเขาบอกมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปนึกว่าจะว่า อะไรกว่านี้ <laughs> ชัวร์คือไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่านี้เองนะผม โอเคอะ เฮ้ย อ๋อใช่โอเคเรามาสายแปดโมงเช้าตกใจหมดเลยนะ <laughs> นึกว่ามีพิเศษอีเวนต์พิเศษไม่ใช่นะคือแค่ระบุมาสายคนเดียวเฉย อีอย่างวะ โอเคทรมานใจเตี้ยถึงศูนย์ไปแน่นอนอ่าเนี่ยสติไม่เหลือแล้วแล้วก็ได้เวลาพาไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้นะผมเอ้ยเดี๋ยวนะเดินข้างหน้าเหรอโอเคเธอเดินไปจุดนั่งนะโอเคโอเคเธอเดินเลี้ยวขวาผมกำลังแอบระแวงว่าเธอจะไม่ไปนั่งที่เดิมให้เรามีปัญหาเราตัวนั้นก็ ไม่โอ้โห เมื่อกี้เห็นใช่ไหมปกติเราต้องเดินไปใกล้ข้างหน้าก่อนอะแล้วตัวอินโฟตังจะหายตอนนี้อินโฟตังหายเร็วกว่าเดิมด้วย โอเค น่าจะเป็นตามแผนที่วางไว้นะคิดว่านะผมแล้วความชัวร์ผมจะได้อาวุธตัวมีดกลับมาผมก็ต้อง ทำการ หาจุดที่โอสนะจะอยู่คนเดียวตอนที่
Visit the martial arts.
ลากโอสนะไปด้วยเองนะผมอ่ะขอลากโอสนะหน่อยนะแกตอนนี้น่าจะ
I'll head there right away.
อ่าเอ้าไม่ได้เหรอเอาใช่นะต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนโอเคโอเคโอเคเรารีบไปหน่อยนะผมเร็วๆสิวะ <laughs> โอสนะนี่ก็ช้าจังวะ รอให้เสร็จกิจของเขาก่อนนะผมยังตั้งใจเรียบร้อยนะอ่าลากได้นี่ได้แล้วโอเคโอเคที่เหลือแค่ให้ follow me มาจุดที่ห่างๆหน่อยเอ้าไม่ได้ มันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้เดี๋ยวมันหนึ่งเดี๋ยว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 ต้องไปผมกับตัวละครในโรงเรียนก่อนถึงถึงชวนไปได้ลำบากจังวะเนี่ยเอางี้ผมใช้วิธีนี้นะโอเคคุยกับคุณดีเลนะผม อ่าให้ทำ task ง่ายๆที่อยู่ใกล้ๆนี้เสร็จแล้วพอคุยเสร็จแล้วปั๊บ <laughs> ให้ check out book แล้วก็คุยตอบรับเธอเรียบร้อยอ่าทำนองนี้ก่อนเสร็จแล้วก็กด Ask Favor ให้ช่วย go away แล้วคุณเละจะไปตรงของกฎในหนมแล้วก็จะใช้โอกาสในการ distract <laughs> คุณเดเละ ก็คือให้โอซาไปคุณเดเละนั่นเองเนาะแล้วก็ค่อยหาช่วงทิ้งห่างอะไรก็ว่าไปอาจจะแอบฆ่าได้บ้างถ้าเกิดมีโอกาสก็ได้แต่ว่าผมจะให้เอาแค่ได้มีดพอนะผมแล้วก็ลืมมาหารุ่นพี่ไปหนึ่งนะรุ่นพี่ค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะพอดีว่าต้องการรูปรุ่นพี่เก็บไว้ save ไว้ได้กดไอตัวอะไรนะค้างเนี่ยกดตัว speed up time ได้อ่าได้วิ่งได้ โอเคไม่ได้คุยกับเจ้า <laughs> โทษทีแกเอาว่าเราต้องดูตัวคนที่เดินไปนานๆเองก็เลยต้อง speed up time หน่อย <laughs> โอเค โอเคเสร็จแล้วมาหาโอสนานะผมทำการ distract ก็คือเนี่ยคุณเดเละโอเคไปวิ่ง แต่ชิบหาตัวนี้เพิ่งมาเหรอแต่ไม่เป็นไรตัวนี้วิ่งน่าจะมีเวลาพอพอดีมั้งไม่ก็อย่างน้อยถ้าเกิดต่อให้ฆ่าก็น่าจะวิ่งหนีไปแจ้งอาจารย์นึงน้องคิดว่างั้น <laughs> นะอ่ะได้เวลาให้อาวุธแล้วนะผมไปฆ่าโอสนะ ได้โอเคได้อยู่นะไง ทีนี้ก็แค่หวังว่าเขาจะเดินคนนี้จะเดินเร็วเร็วพอนะผมที่คนนี้จะตามไม่ทันแล้วก็ตอนที่เจอกันเดี๋ยวผมจะไปหาทีลากคุณเละออกจากตรงนี้จุดเกิดเหตุแน่นะผมด้วย อ่าไงดีวะจริงๆน่าทำแทสไว้ก่อนแต่ก็ <laughs> ไม่ทันแล้วแหละตอนนี้ โอเคเนี่ยอ๋อเขากลับโอเคโอเคพอเราคุยกับเขาเขากลับโอเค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 กลับอ่าดี ดีมากโอเคที่เหลือก็ เหลือแค่ลากคุณเลยออกจากที่เกิดเหตุนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วไม่ไม่ no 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 เอาชิบหายไม่ทัน เชี่ยคนนี้เห็นด้วย โอ้ my god ปัญหาคือผมจะเอามีดไปไงเนี่ยเดี๋ยวนะ โอเค ชิโรมิน่าจะวิ่งไปแจ้งอาจารย์ก่อนนะโอเคผมว่าน่าจะทันอยู่เนาะใช่ไหมทันแล้วนะผมว่าโอเค น่าอายมากใครเสียงใครวะเนี่ย What a shame Here we go โอเคหนีไปแล้ว ไม่นะอย่ามาเห็นตรงนี้ผมหยิบมีดไม่ได้นะ โอเคนี่ไปโอเคโอเคโอเคอ่า อ่าโอเคโอเคโอเคมีโอเคโอเคได้ได้โอเคโอเคโอเคนั่นแหละเออต้องอย่างนี้ ผมไม่ต้องล้างใช่ไหมผมไม่ค่อยชัวร์ผมต้องล้างมีดไหมนะผมมีใครเป็นคนตายช่างมัน อ่ะลองดูทีนึงว่ามันมีเปลี่ยนแปลงไปไหมมันมันคืบหน้าไหมหรือว่ามันไม่เกี่ยวข้อง นะผมโอเคคุยได้คุย อ่าเจอกันแล้วยังเหมือนเดิมเหรอวะ feeding ก็ให้อาหารน่ะหรือต้องฆ่ากี่คนเนี่ยมันต้องรอวันเดบิวต์นะผม <laughs> เดบิวต์เมื่อไหร่กันแน่ โปรเจกต์เจ้าเดบิวต์ช้าจังเลยเนี่ย ไงอ่ะมีมันผมไม่ชอบวิธีการพูดอย่างนี้มันแบบไม่รู้ไง มันไม่ยอมบอกอธิบายชัดเจนว่าเมื่อไหร่กันแน่หรือว่ามันไม่เกี่ยวกับตัวนี้วะ <laughs> ตัวนี้แหละผมว่าตัวนี้เนาะเดบิวต์ตัวนี้แหละถูกแล้วนะผม อืมมีคนเห็นมีดปะเนี่ยเลยนะ หัวแล้วมีคนเห็นมีดด้วย <laughs> ไงตัวว่าแล้ว เชี่ยเห็นน้องคนเลยเหรอ เชี่ยแล้วคนนี้ก็มาพอดีด้วย เจ้าจะเห็นอีกไหมเจ้ามาอีกแล้วโอ้มองมีดโอเคดีดีดีแล้วเราหาโอกาสตอนที่เขาวิ่งหนีไปเราไปล้างมีดเหมือนเดิมนะโอเค ไม่ปลอดภัยไปสิวาย ไป เอาไป ไป ผมจะล้างมีด ไป ไม่ผมจะล้างมีดเดี๋ยวมีรอยนิ้วมือผมอ่ะเดี๋ยวไม่ ไม่ หรือว่าเอางี้ไหมมีวิธีหนึ่งนะผมที่โคตรบ้าบิ่นมากเลย คือฆ่าคนอื่นแทนด้านหน้าแล้วก็เปิดประตูตอนที่จังหวะอื่นนะผมโคตรบ้าบิ่นนะเอ้ยมีคนเห็นแล้วเชี่ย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 อะไรวะเนี่ยแต่ละคนจะบ้าตายมามองอะไรนักหนา ไปที่อื่นไป ไป โอเควันนี้จะมีโอ้โหเดินวนรอบล่างนี่คืออะไรวะ ให้ตายเลยครับไม่ไหวแล้วช่างมันละค่าสองนี่แหละปึ๊บไปเลย ช่างมัน <laughs> โยโลแล้ว ผมไม่มีแต้มไล่ตำรวจได้ตอนเนี้ย <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่ได้เตรียมพร้อมว่าต้องเจอเรื่องพวกนี้ไงลำบากจริงๆเลยชีวิตผมกลัวว่าถ้าเกิดล้างมีดตอนที่ก่อนเสียบมันจะไม่ได้ก็เลยไม่ล้างไงนึกออกปะ <laughs> ตอนนี้เหลือแค่ประตูถ้าเปิดประตูออกมาจะเห็นศพไหมแค่นั้นแหละนะผมไม่คือปัญหาอีกแล้ว แล้วก็ถ้าไม่ชัวร์ผมว่าจะลากไปใกล้นิดนึงด้วยโอเค ลากมาลากมาเปิดประตู เห็นเลยเหอะไม่เห็นได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เห็นเหรอวะเนี่ยอ่าหยิบมีดไหม ช่างมันโยนโลไหมหยิบมีดไปเลยไหม ฮึบปึ๊บโอเคได้เอาได้วะได้โอเคโอเค ผมเสียเวลาฆ่าทำไมวะเนี่ยโอเคโอเคโอเคผมแค่ต้องการล้างก่อนพอแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมาก ให้ให้ชัวร์ว่ามันไม่มีร่องรอยเหลือสาวถึงเราได้แค่นั้นแหละนะผมอ่ะล้างไป โอเคให้สะอาดแล้วก็เอา เอา เฮ้ยกดทีโทษทีนะแต่คุณไม่ควรกดทอนเพราะจะทำให้ game ล็อกเอ่อทำให้เกิดบั๊กได้ ฮะ What เกมเด้งออกมาเลย What ผมเสียเวลาไปทั้งหมดเพื่อเกมเด้งเพราะเพื่อกดทีตอน เออ อะไรวะเนี่ย คือผมเข้าใจว่ามันบอกว่าห้ามกดนี้เพื่อให้ไม่เกิดบั๊กในเกมไม่งั้นจะโอกาสโดนลบไทม์ไลน์ได้ โหดร้ายผมไม่เผลอกดโดนปุ่มทีเองอะแค่จะหาปุ่มปล่อยอุดผมลืมไม่ได้ปล่อยอุดนานแล้วจบเลยทำไปหมดเมื่อกี้คือ ไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้นอะ โอเคมีไฟล์อันนี้ตอนเป็นด้านมืดนะโอเคผมดูคร่าวๆพอนะผมโอเคอันนี้เป็นหูกระโหลกลอยได้โอ้คือ dark อันนี้ก่อนนี้ที่ข้ามหมดโรงเรียนผมว่านะผมจะขึ้น loading ฉากนี้มาอ่าฮะอันนี้แม่น่าจะเป็นฉากเริ่มปะเนี่ยฉากโรงเรียนหิมะตกแล้วก็มีออร่าน้ำพุออกมาแปลกๆนะโอเคเอ้ยเหมือนกันปะ เฮ้ยฉากฉากอื่นนะโอเคตุ๊กตานี่ผมหาพยายามหาในเกมหาไม่เจอนะผมไม่รู้มีจริงไหม ว่าแต่นี้ไม่ไม่ใช่ฉากเดิมมาฉากใหม่นะ โอเค ยิ้มแล้วหลับตาอุ้ยแล้วเข้ามิติเทียมเมื่อกี้ไงต้องเกี่ยวกับ demon เมื่อกี้แหละผมว่าน่าใช่นะโอเค เอ๊ะมันตัวนั้นเนี่ยตัว ตัวที่หายไปอ่ะตัวตัวนี้มัน มันเป็นตัวอื่นแทน อุ้ยจะหยิบบางอย่างมาแล้วโดนผลัก อู้ แล้วก็จะจะหนี ไม่ดิหนีบมีดสู้ดี มีดทำครัวเหรอ อุ้ยอุ้ยนี่ไงไอฉากเริ่มที่แบบว่าล่วงคือมาจากตรงนี้เนาะผมว่า เนี่ยล่วง <laughs> ล่วงไกลมากล่วงในมิติแห่งความแดงดำนี้ โอ้อลังอ่ะอลังมากเลย นี่ไงฉากนี้ สาวก็อลังด้วย ผมไม่ได้เจอในเกมถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกวิธีที่ถูกต้องในนอง secret ending แต่ไม่ งอนน่ะ ช่างมันนะโอเค ลงมาลงลงมาเหมือนไอ้นั่นเลยมิสเตอร์บีน <laughs> แล้วก็นอนแองแมงนั่นเองนะครับผม ตายเนี่ย <laughs> นอนยาวๆด้วยโอเคแค่นี้เหรอ โอเคอันนี้จะน่าจะเป็นไอ้ secret ending นะผม สามอาทิตย์ต่อมา โอ้บรรยากาศมันแปลกๆว่ะม่วงๆ เอ่ออะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย เหมือนหลุมดำบางอย่าง What What the hell ยิ้มชั่วร้ายด้วย <laughs> มามิติไหนกันแน่นะเธออุ้ย หา
I succeeded in getting back to him.
ฉันสำเร็จที่จะกลับไปหาเขาแล้ว
The alternative version of Senpai didn't manage to make me feel the same as the original one.
อีกเวอร์ชันหนึ่งของรุ่น พี่นั้น ไม่เหมือนกับเวอร์ชันปกติทั่วไป
So I used the tracker and resolved the pattern I found a few weeks ago.
ก็เลย ใช้ตัว tracker ในการแก้ pattern ใหม่ ที่ฉันเจอตอนนั้นไม่กี่อาทิตย์
I jumped back into the original timeline and made sure that the cycle never continues.
ฉันกลับไปใน ไทม์ไลน์ปกติ ให้แน่ใจว่า โอ้โห
For me at least.
ดำเนิน วิธีการปกติที่เคย เป็นได้
Which resulted in the end of a timeline adventure.
อย่างที่ฉันเป็น ทำให้ what ดังข้ามเวลาเหรอ ฮะ ก็คือสื่อว่า มีผลเรื่องเวลาบางอย่างสินะเนี่ย อุ้ย what the อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ น่ากลัวชิบหายเลย <laughs> สะพานเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบโหมดมืด โอเคเอาคุณได้เล่นเกมนี้นะ โอ้ my god my god โอเค ตัวละครตัวใจเหมือนจะเปลี่ยนไป แปลกๆไป มีเหมือนมันจะไม่ใช่ตัวเหมือนตัวเปลี่ยนไปด้วยนะ โอเค มุมกล้องก็สุดยอดมากเลยอะ <laughs> พื้นที่นี้มัน dark โอเค อ้างอิงจากแนวทางการสร้างสถานที่นี้ขึ้นมาเราจะบอกได้ว่าเป็นหลายๆไทม์ไลน์เกิดขึ้นรวมๆกัน ข้อมูลก็ไม่ค่อยมีเนื่องจากว่าอ่านไม่ทันนะแล้วเหมือนกับว่าพูดถึงว่ามีโปรเจกต์ต่อไปใช่ไหมสักอย่างหนึ่งนะครับผมมันเร็วเหลือเกิน แปลกๆและ peak มากนะครับผมตอนนี้ โอเค mod นี้จบแค่นี้เองนะผมของการทำงานพวกเรา อาจจะมีการแก้เพิ่มเติมโดย เอ็ม ซี Sakura Project แต่ว่าบอกอ๋อมันแค่นี้ง่ายๆคือไม่พัฒนา mod นี้ต่อเองนะผมแค่นี้เองอะไรวะ แล้วตรงกลางในเกมมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะออกแบบทำไมอ่ะทำมาขนาดนี้แล้วทำแค่แค่แค่ข้างข้างหน้าข้างหลังเนี่ยนะ อะไรวะ แปลก โอ้โหดู มาเจอรุ่นพี่ตรงต้นไม้ background แดงนี่คือแบบ dark dark กว่าเดิมเยอะเลย ก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจเหมือนเขาก็แนวคิดผมผมว่านะผมเขาไม่ได้ทำให้เป็นเนื้อเรื่องเท่าไหร่หรอกแค่เป็นเอาลากเรื่องทำลายอีกทำลายหนึ่งมาเองนะผมให้เห็นยันจังกลับมาเป็นทำลายปกติ นั่นเองก็ว่าไปเนื้อเรื่องเลยแปลกๆเองนะผมจบแค่นี้ the end แล้วเรียบร้อย เอาอวสานก็ได้ <laughs> mod นี้รอ mod หน้า อาจจะมีไอเดียเอาส่วนไปใช้ mod หน้าเนี่ยนะผมหวังแล้วกันไม่ก็อาจจะไม่มี <laughs> มาให้เล่นแบบให้น่าสนใจพออะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจอยู่นะโอเค นี่นะครับผมนี่ก็เป็นมาละ Sad Extinction ในนะผม mod เดสเบเตอร์นะผมเจอกันคราวหน้า วันนี้แค่นี้ก่อนนะผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าง dark โคตร dark